ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์โพสต์สุดภูมิใจ ปิดหนี้ไปแล้ว 3 ราย วอนเจ้าหนี้ที่เหลือรอนิด เร่งหาเงินชดใช้อยู่ ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์โพสต์สุดภูมิใจ ตอนนี้ปิดหนี้ไปแล้ว 3 ราย วอนเจ้าหนี้ที่เหลือรอสักนิด เร่งหาเงินชดใช้ต่อให้ครบ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ติ๊กกนิษฐรินทร์ อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ได้โพสต์ลงใน IG ส่วนตัวว่า ถึงแม้ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ติ๊กก็จะตั้งใจทำงานค่ะ ขอบคุณพี่ๆเจ้าหนี้ที่เมตตารอ วันนี้ติ๊กสู้จริงๆค่ะ และติ๊กก็ทำได้ อาจจะยังไม่ดีที่สุด แต่ก็ตั้งใจมากๆนะคะ ข่าวที่พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นจากการตามทวงหนี้ จริงบ้างไม่จริงบ้าง วันนี้ดีขึ้นนะคะ ติ๊กส่งดอกมาตลอด แล้ววันนี้ติ๊กปิดหนี้พี่ๆไป 3 คนแล้ว ถึงแม้จะช้า แต่ติ๊กจะรีบหามาให้นะคะ มีพี่ที่สนิทสอนว่าไม่มีอะไรที่เราทำได้ดีในครั้งแรกหรอก เราต้องใช้ความพยายาม อย่าท้ออย่าถอย เหนื่อยก็พัก มีสติแล้วสู้ใหม่ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆหลังบ้านที่ส่งกำลังใจในทุกๆวันที่ติ๊กล้ม อยากบอกว่ามันมีค่ามากๆสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียวคนนี้ ตอนนี้ติ๊กจัดระบบตัวเอง จดบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย อาจจะยังทำไม่เก่ง แต่จะรอบคอบให้มากขึ้น เงินมากเงินน้อยก็เงิน ติ๊กยินดีทำทุกงานด้วยความตั้งใจ ขอโทษที่ทำให้หลายๆคนผิดหวัง แต่จะพิสูจน์ตัวเองให้เห็นจากการกระทำต่อจากนี้อีก ยังมีเจ้าหนี้อีกหลายท่าน รออยู่ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสรอ ติ๊กจะพยายามให้มากขึ้นกว่านี้อีกค่ะ ภูมิใจที่แก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น แต่ต้องดีกว่านี้อีก วีจิอย่าลืมแม่นะ ขอบคุณทุกงานที่ให้โอกาสผู้หญิงคนนี้นะคะ ขอบคุณคนแปลกหน้าหลังบ้าน และคนแปลกหน้าหน้าบ้านที่เมตตาในทุกๆย่างก้าว บันทึกรักจากแม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ